กำแพงแตก
ชิบหายละ ได้ได้ได้
ยัดได้ยัดได้ยัดยัดยัด
ยัดอยู่ยัดอยู่ยัดอยู่
ยัดเลยยัดเลยยัดเลยยัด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 
กินยาแล้วกินยาแล้วกินแล้วกินแล้วกินแล้ว
โอ้กูตายกูตาย
โอ้ยเหี้ยบอลแม่งเล็งโคตรแม่น
มันดีเฮีย
แม่งตกข่าวหัวไปเลย
เฮ้อ
หลอดแตก
อ้าว อ้าวเหี้ยแตกกันหมดเลย
โดนมง โดนมงเลย
ไอ้ลูกอุกกาบาตก็พอ เพราะมันแรงมาก จะตาย คือถ้าลงเอ้ยนนระวังไอ้ชี้ระวังอย่าไปรับดิ
เฮ้ยโอ้โหเกือบโดน
ลูกน้องมาช่วยตีลูกน้องก่อนเว้ยเนี่ยในตัวนี้ต้องตี จะไปโดนพิษ เพราะ
เฮ้ยหลังมาอีกเฮ้ย
เพราะมันจะมีมันจะมีระเบิดทีเดียวแบบว่าเฮี้ยจัดอ่ะ
เออ ไอ้เหี้ยต้องขุดต้องขุดไอ้นี่ว่ะ
เออต้องพูด
พีพีมันอะ
เฮ้ยลองหัว
เหี้ยเข้าไปไม่ได้ เหี้ยดาบจะพังแล้ววะ
กูกูปืนยิงบอสด้วยวะ
โอ้โอ้กูโดนถล่ม
เออยิงยิงไปเลยยิงไปยิงไป วางทอดดักไว้ก่อน
โอ้โหกูแตกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยยากจัดอะ
น่าจะลูกน้องมันอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยน้ำพิษเว้ย
อย่ายืนแค่
นี่กู ดู reload อยู่ว่ามันนานแค่นั้นแน่
มันโอ้โหมันสว่างแล้วมองไม่เห็นไอ้มันมองยากมันมองยาก
เออวะเฮีย
มันมองยากมันสว่างแล้วมองไอ้นี่ยากมากระวังนะอย่าอย่าอยู่กันที่นาน เวลามันพุ่งเนี่ย
โอ้
ได้ได้
ย
ตีเคลียร์ลูกเคลียร์ลูกมาแล้ว
ได้ได้ได้
สวยตีใบตีใบตีใบ เฮ้ยอู้แมน
เฮ้ย
พี่จะตายพี่จะตาย
ทำแมนมาบ้านเต็มเลย
อ้าวมึงตายเหรอ
เออ
อ้าว เฉยเลย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาขึ้นมา
กูตายเหมือนกันวะ อ๋อ กูวิ่งหนีวิ่งหนีอยู่กูรอให้กูรอให้
ได้ได้ได้
เอากูแดงแป๊ดเลย
เอาเลย
ขนาดกินยากรอกไปนะเนี่ย
อู้ได้
มันข้างแล้วมันข้างแล้ว เฮียละ กูกินนี่แหละ
อู้
ไอ้หลอนกูตีต่อให้
โอ้แมน วิ่งจุ๊บวิ่งจุ๊บ
ฝากรอหน่อยฝากรอหน่อย โอ้โหโคตรเยอะ โคตรเยอะ
กูจะตายแล้วมิดรอดมิดรอดมิดรอดผ่านหมดโบ
เวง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  โอ้เรื่องมันเหมือนไม่ลดแล้วหลังๆอ่ะอ๋อกูจะตาย
โอ้มันถึกโคตรมันถึกโคตร
โอ้ยมาบุกมาบุกบ้านเราเฉยเลย
อ๋อ
อ้า
กูบินรอดหลังกูบินรอด
แตก
ตายแน่ กูเล่นบินรอดกูเล่นบินรอด เออ
แล้วกูเข้ายังไงกูจะเข้าไปยังไงโอ้โห ไอ้เหี้ยหนอนแดงกี่ตัววะน่ะสัส ไอ้เหี้ยโอ้โห
โอ้ โอ้โห
เป็นรู้สึกมันยากกว่าเดิมอีกว่าไอ้เหี้ย
โหมันเวอร์จัดเลยเพื่อนโอ้โห โอ้โหกูเข้าใจแล้วเพื่อนมันเยอะเกินไป เฮีย มันได้เห็นภาพกูอะไอ้เหี้ยแบบ
เฮ้ยเหี้ยเนี่ยห้าตัวเฮ้ย เฮ้ยเกินไป
นี่จริงไง
อ้า
เหี้ยกูเห็นโอ้โห
ไอ้เหี้ยทางเข้ามัน <laughs> ไอ้เหี้ยมันดัก ตรงทางเลี้ยวพอดีด้วย
หนอนไม่เวอร์จัดเลยสัส
แต่เราสามารถวางบล็อกได้ปะวะ
ใช่ ตลก
เราวางบล็อกได้นี่ใช่ไหม
ได้วางได้
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ระวังเอาตัวเองรอบบอส
เออแต่หนอนมันพังได้เว้ยแต่ก็มีเวลาในการดีเลย์อยู่อะ
เราก็ไปเอาหินหนาๆมาเลย
ถูกถ้าทรายมันจะแป๊บเดียวเว้ย อ๋อใช่เออมันเลยต้องเอาหินมา ใช่
เที่ยวว่ะ การใหญ่ของเราว่ะ
เรื่องกูโคตรปิ่มอะเฮ้ก็คือ ได้ละ
เราเก็บของกลับมาใครมาถ้าเอาศพมาเลี้ยงที่บ้านนี่แม่งกู
นะ
ตี
ได้
โม
บอสเลย
พื้นที่ทำสวนเลยอะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น ใจเย็นนะใจเย็นนะ
<laughs>
นะโมเราต้องไปขุดหินกำแพงหินมาเว้ย เออเราคราฟได้เราขุดไอเนี่ยกำแพงหินเราก็คราฟ
หาแบบ กำแพงเหล็ก
เออมันต้องทำงานบอกว่าวะ
เย้ จะเอาให้ได้เราอะ
มันก็ต้องงั้นแหละ
ไอ้เหี้ยแล้วกูลืมไปกูให้ดาบหลอมแล้วนี่ว่ากูต้องคราฟดาบใหม่
ไม่ปิดไม่ได้เหรอเนี่ย ถ้าทรายมันตีแป๊บเดียวเว้ยมันเข้ามาได้ละ นี่นี่เราก็ตีอย่างเงี้ยทีเราก็วนไปปุ๊บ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 
ลองไหมลองไหม
ไม่เอาไม่มีเลือด ไม่ไหวตายฟรี
<laughs>
อย่าเลย เราต้องเอาของกลับไปบ้าน
น้ำมันไฟว่ะ
เฮ้ย
ของมันเยอะปะกูต้องไปเอาอีกนะของตัวเอง
อโมราอยู่ที่ไหน
อย่า พอแล้วอย่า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 
<laughs>
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยเอ้ย
เอ้า
ตีไปโดนก่อน
โอ้ชิ
ไอ้เหี้ย
ก่อนก่อนก่อน
โอ้ชิ
ออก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 
โอ้ โอ้ชิ
สกิดบอส ออกออก
ใครมันยิงซ้ายไว้ก่อน
ก็บอกเลยตีระวังระวังด้วย
ศัตรูอยู่ใกล้นอนไม่ได้ว่ะเออไหม
เรียบร้อย ไม่ทันพูด
มันจะสงบอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย
ไอสัตว์กูจะเอาหัวบอสไปวางไว้บนหน้าเตียงกู
มัน มันตอนมันตอนชาแมนอะ เกิดมาชาแมนสามตัวไอ้เหี้ย เกือบตาย
เดี๋ยวกูจะหัวลูกพี่มันไปวางบนหัวนอนกู
เชียร์แล้ว
โคตรโหด
เออขอโทษนะเหี้ยประตูมึงมีทุกบานเลยประตูเกียร์เนี่ย
เออประตูเยอะมาก คือประตูเยอะมาก
เหี้ยแม่งมีประตูไปเยี่ยทุกบานเลยท่าน
ประตูเยอะมาก
ใช้แบบมีดับเบิลกูประตู
เหี้ยมึงมึงนี่ยิ่งกว่าดันเจียนอีกนะเหี้ย เก่งสุดเลย
กูบอกเลยว่านอนอ่ะ ยากที่จะออกมาช่วยลูกพี่มันอ่ะ
กูล้อมไม่หมดแล้วนั่นแหละ
ฉันล้อมฉันล้อมที่นี่ไปหมดแล้ว
ไม่ต้องออก
นี่
ไม่ต้องออก
ไม่ต้องเล่น
เฮ้ยตรงนี้ปิดไม่ได้ที่ผ่านละ ปิดตรงนี้ออก
นี่เลยแบบมันไม่สามารถจริงๆกูพูดแค่นี้แหละว่ามันมาได้แค่นี้แหละ
มันจะเกิดเฉพาะไอ้จุดสีแดงหรือหรือมันจะสุ่ม
ไม่รู้ว่ะเราก็มัน
มันสุ่มหรือเปล่าเพราะบางครั้งมันก็เกิดสุ่ม
เหมือนเรามาลองมากกว่า แต่ถ้ามันเกิดในตุ่มเนี่ยกูบอกเลยมันไม่ได้เล่น มันมีประตูนะห้องบอส
ได้เลย เอาเอาประตูออกไปแล้วเลย
มันก็วางไม่ได้เนี่ย
อ้าว
เออนี่
ดวงขัง
เออพูดอะไรทำไมอ่ะ
อ้าวอะไรเนี่ย อะไรเดี๋ยว what the fuck
พูดอะไรทำไมอ่ะ ยังไงวางอันนี้ได้เนี่ย
เอาเอาเอาไอ้เหี้ย แข่งกันไปแข่งกันมาเหี้ย
จะโอเควะน่าจะโอเคนะ
นะ เดี๋ยวลองวิ่งก่อนเอ้ยตรงนี้ติดตรงนี้
ย่าเออตอนนั้นมันติดอยู่แล้วเราห้ามใกล้มาก
เออโอเค
เนี่ยเนี่ย
เฮียเอ้ยจะได้เหรอวะ
เดี๋ยวลองวิ่งก่อน ห้องตัวปะ
พี่เสี่ยววะ
ยังไม่รู้อ่ะ
แล้วไอ้ภูมิมาได้ปะเนี่ย
ให้พวกมินมาก่อน ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่
มึงเชื่อเดียวกูไปเนี่ย ไอ้เอออัน
เออ
เหี้ย
นี้
เหี้ย
เอาถึงก็โอเคพอนะ
อ่ะ
เอาเลย
ต่อไป
งาม อะไรคืออันนี้ใช่ป่าวะจำไม่ได้แล้ว
เอออันนี้แหละ
เออพุดพุดดิ้งพุดดิ้งเออนะถูกละ
พุดดิ้งเขียว
กินอะไรกินอะไรพุดดิ้งเขียวของกูไปอันนี้
ที่เลยไป รีบๆแล้วก็สีฟ้า
พุดดิ้งเขียวเออกินไป เออสวย
ไป
เอาเหี้ยกูไม่มีกูไม่มี
หมด ไปเลยไป
ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปงัดงัดปิดประตูปิดประตูเข้ามาเข้ามาปิดประตู
เข้ามาเข้ามาภูมิน
เข้ามาปิด สวย
ปิดแล้วปิดประตูแล้วปิดประตูแล้วปิดประตูแล้ว
ได้เลย ได้เลย เฮ้ย อะไร
ยาเรากดป่ะหรือรอหรือรอให้มายกกันนี้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอรอรอ
โอเคโอเค
รอรอให้มันเต็มเต็มเกือบเต็มอะ
รอก กูลบกกูลบกกูลบเอ้ยเอ้ยพิษพิษ
เอ้ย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  เฮ้ยมอนมอนเป็นไรปะวะไม่น่าเข้ามามั้ง
เฮ้ยระวังลบลบลบ เฮ้ยลบลบ เฮ้ยกูว่ากินได้กูว่ากินได้กินนั้นหนึ่งกินนั้นหนึ่งกินนั้นหนึ่ง กินหนึ่งระยัด
โอเคกินอันหนึ่งกินแล้วกินแล้วกินแล้วกินกินอันหนึ่งละ
กินหนึ่งกินระยะกินระยะ กินระยะ
สามสิบวิสามสิบวิ
กินระยะกินระยะเลยยัดเลย
กินแล้วกินแล้ว
ตับแดงเฮ้ยกำแพงได้อยู่ได้อยู่เรื่อยๆเรื่อย
เฮ้ยกระเพงกระเพงเร็ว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 
ๆได้อยู่ได้อยู่ กำแพงแตก
ชิบหายละได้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 
ยัดได้ยัดได้ยัดยัดยัด
อย่าอยู่อย่าอยู่อย่าอยู่
ยัดเลยยัดเลยยัดเลยยัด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 
กินยาแล้วกินยาแล้ว กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
โอ้กูตายกูตายได้ได้ได้
ยัดยัดยัด
เชี่ยเชี่ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วเออวู้
เออ อู้ อู้ เชี่ยมาดิ
ว้าว
สัตว์
เออ
สวยสวยกูตาย
อ่า
กูกำลังไปด้วยความเร็วไปเร็วเร็วสูงสุด
โอ้เนื้อเนื้อเยอะมากเนื้อเยอะมาก หัวใจพึ่ง
ไอ้ภูมินก็ตายอ่ะ
ตายไป เชี่ย
สวยจัด
วิธีนี้ได้ผลมาไอ้
กูเก็บแร่มา
เอาตามตามกูมาตามกูมา
เชี่ย
เร็ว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 
ขุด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 กล้องกลับมา
ไอ้ภูมินนี่มึงเอาอะไรไปกิน
เออ
โอ้
เอาอะไรไปกินกันนี่นี่นี่
ไปละเรากลับเลยก็ได้
กินเลยกินเลยกินเลย
ในที่สุด
วิ่งเร็ว
เย้
ในที่สุดข้ามันได้เป็นเท่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูมีเนื้อหน่อแมลงให้มึงสี่สิบสี่อันนะไอ้นนท์